สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะครับท่าน ผมได้มานานแล้วนะครับท่านแต่ยังไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาให้พี่ๆเพื่อนน้องๆท่านดูครับเพราะมันเป็น ทุกเหรียญที่ผมเอามาให้พี่ๆเพื่อนน้องๆดูทุกวันทุกวันนี้ครับ ไม่ซ้ำเหรียญกันนะครับท่านเป็นเหรียญ อื่นตลอดครับไม่ใช่ซ้ำเหรียญกันนะครับท่านเพราะว่า ผมหาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ได้ประมาณ3 เหรียญ4 เหรียญอะไรประมาณนั้นนะครับท่านบางอาทิตย์ก็ไม่ได้เลยครับเป็นอาทิตย์เลยนะครับ คือมีน้องสาวคนหนึ่งของผมเนี่ยเอามาให้ครับ เขาทำงานที่ธนาคารให้เขาแลกมาให้ครับ ก็ได้อาทิตย์ละ100 200ซ้ำกันมากๆผมก็ไม่เอา เก็บไว้ครับเอาเก็บเฉพาะที่ ผมมีน้อย ก็เลยเก็บสะสมเข้ามาเรื่อยๆนั่นแหละครับพี่น้อง เราไม่รู้ครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพ.ศ.อะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่นะครับและเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ และจุดสำคัญที่สุดคือจุดซื้อขายนั่นแหละครับจุดซื้อขายคือจุดไหนมั่งที่พี่ๆเพื่อนน้องๆท่านอยากรู้ไหม มีสิ่ง4 ถึง 5 จุดครับที่จะขายได้จริงๆและราคาดีด้วยนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับ เป็นเหรียญแบบ2สีตัวติดนะครับ ชูโปลิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยสีทองเหรียญนี้รู้สึกว่าทั้งๆที่ไม่ได้ทำการล้างครับแต่คมชัดเจ๋วมากครับ ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่านคมชัดแจ๋วนะครับสำหรับตัวหนังสือเนี่ย ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9 ครับท่าน บรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับคมชัดเจ๋วไหมโอ้โหก็มีรอยขีดข่วนปกติธรรมดาของเหรียญที่ผ่านการใช้นั่นแหละครับท่าน มาดูขอบเฟืองกันดีกว่าครับเหรียญนี้ครับโอ้โหครับเหรียญนี้รู้สึกว่าขอบเฟืองสลับเลี่ยมจะสมบูรณ์แบบมากเลยนะครับนี่ดูสิครับนี่ ไม่มีการสึกหรออะไรเลยนะครับไม่มีรอยขูดขีดข่วนอะไรเลยนะครับนี่สุดยอดมากครับแบบนี้ครับหายากมากกว่าจะเจอแบบนี้ได้นะครับเนี่ย ไม่ธรรมดาเลยนะครับเนี่ยแบบนี้ครับ ดูสิครับโอเคไหมโอเคมากนะครับแบบนี้ครับ เราพลิกกลับมาดูด้านหลังดีกว่าครับว่าเป็นไงบ้างนี่ครับชัดเจนนะครับ ประเทศไทยครับ อักษรบิว3ตัวที่กันอยู่ตัวที่4ห่างออกมานิดหนึ่งนะครับท่านสำหรับอักษรบิวนี้นะครับท่านพ.ศ. 2550ครับท่าน โอ้โหครับปีพ.ศ. นี้ไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับท่าน ดูท่าทางจะผลิตเยอะมากซะด้วยสิครับเนี่ยสำหรับปี 2550นี่ครับ ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามต่ำลงมานี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอะไรแบบนี้ครับท่านเห็นจุดนี้ไหมครับนี่ครับ นี่ครับ รอยแตกครับ หรือว่าเป็นเหรียญไส้แตกอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่แตกนิดๆนะครับ ไม่ถึงกับมากมายอะไร แค่นี้ก็มีราคาแล้วครับ อย่าคิดอะไรมากเลยครับ ถ้าคนเป็นนักสะสมที่แท้จริงรู้ทันทีเลยครับ แบบนี้จะมีราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ แต่ถ้าคนที่ยังเพิ่งเข้าวงการใหม่ๆอาจจะงงๆอยู่นะครับ แบบนี้นะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2550 นั้น จำนวนการผลิตนะครับ เดี๋ยวก่อนต้องบอกความกว้างความนั่นของเหรียญก่อนครับ ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ 26 มิลลิเมตร น้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับ โอ้โห เยอะพอสมควรครับ 130,202,000 เหรียญนะครับท่าน 130,202,000 เหรียญนะครับท่าน ในระดับเงินซีนั้นค่อยอยู่ที่เหรียญละ 60 บาทเท่านั้นเองครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้น ตกอยู่ที่เหรียญละ 20 ถึง 30 บาทเท่านั้นเองนะครับ